บอกว่าเป็นเพื่อนสนิทคุณมากๆครับผมแล้วก็เราเล่นด้วยกันมาแบบสองสามปีละน้องรักหนึ่งเดียวในมสวครับผม
เออ
เพื่อนรักในมสวครับ
เออเก่งมาก
พี่สาวสุดที่รัก
โอเค
เออ
ดูตลอดครับผมผลงานของเพื่อนรัก
เอ
เออ
อเพื่อนรักเราเยอะสุด
ก็คือที่ผ่านมาคือเพื่อนรักหมดเลย
เพื่อนมาเลย
จบไม่ทัน
คนนี้ก็เพื่อนรักครับผม
ๆเฮ้ยเพื่อนรักอีกแล้ว
เออเพื่อนรักเหมือนกัน
อ่าแล้วปอปาเดวงไดซ์คนเดียว
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
คือมากจะโดนทำโทษไหมเนี่ย
ไม่อยากโดนทำโทษ สวัสดีครับ CHOKUN PROXIE นะครับสวัสดีชาว Mellow POP ทุกคนนะครับ
เย้ เออ
คุยกันตรงนี้ We just talk about my baby เธอชอบฉันก็แค่บอก
เดี๋ยววันนี้นะครับ Mellow POP ก็จะมี mission มาให้น้องกุลเล่นก็คือเพราะว่าเราเห็นน้องกุลเนี่ยเป็นคนไทยแท้เพราะว่าอะไรคนไทยพูดไปเรื่อยเออ
ไปเรื่อยเออ
เราก็จะมีแบบว่าคำคำตอบมาให้โดยให้น้องกุลอ่ะตั้งคำถามให้กับว่าทำไมถึงต้องเป็นคนนี้ในคำถามที่น้องกุลตั้ง
ได้
Mission คนนี้ไหมไหนลองถาม กติกา mission คนนี้ไหมไหนลองถาม ทางทีมงานจะเตรียมคำตอบเป็นบุคคลที่ CHOKUN รู้จักมาทั้งหมด สิบห้า คน โดย CHOKUN จะต้องตั้งคำถามที่ต้องตอบว่าเป็นคนคนนั้น คำถามจะต้องเกี่ยวข้องกับบุคคลที่ทีมงานเตรียมมาให้เป็นคำตอบ ทางทีมงานจะให้เวลาคิด ห้า วินาที หากคิดออกแล้วให้กดกระดิ่งแล้วตอบ และถ้าเกินเวลาที่กำหนดจะถือว่าได้ศูนย์คะแนน แต่ถ้าสามารถตอบได้ทันเวลาจะได้ หนึ่ง คะแนน หากได้คะแนนรวมน้อยกว่า สิบสอง ข้อจะต้องโดนลงโทษ
อ่า
โอเคค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างก่อนก็คือขึ้น
อ๋อตกใจหมดเลย
เออ
<laughs> อันนี้ขึ้นภาพ CHOKUN มาคำถามก็คือใครเป็นลูกหลานพญานาค
เอ อ
ก็คือ
CHOKUN
CHOKUN
CHOKUN ใช่ก็คือ
PROXIE
เออ
จะขึ้นภาพมาให้
อันนี้เป็นกุลถามใช่ไหมครับ
ใช
ใช่ค่ะตรงนี้ก็คือจะเป็นคำถาม
่
ตื่นเต้นอะ
จับเวลาด้วยนะคะห้าวิ โอเคค่ะ
เริ่ม
เอ่อใครเป็นพี่คนโต PROXIE ครับ
เออได
เออ
้
ได้
ได้ได้ได้
โอเค
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นโอเคค่ะ
พี่คนรองของ PROXIE ได้ไหมครับ
เออ
ประธานบริษัทเป็นคน
อ่าอ่าอ่าได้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 
คือพี่
ได้ได้ได้
ประธานทำไมพี่คิมถึงเป็นประธานบริษัท
เพราะว่าจริงๆแฟนคลับชอบแซว user ชอบแซวครับเวลาพี่คิมแต่งตัวไปทำงานแต่ละอย่างอะไรเงี้ยครับ
เออ
อ่า
คือ ภาพภาพเขาเหมือนแบบจะมาซื้อห้างนี้อะไร
เออ
อ่า
ใช่
ก็เลยเป็นประธานบริษัท
ใช่เป็นเป็น
เออ
อ่
ประธาน
มีที่มาที่ไปโอเคค่ะ
า
เอ่อใครมีหนวดตอสีเขียวก่อน PROXIE
เออได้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 
ทุกคนงงทุกคนงง
ทำไมทำไมถึงเป็นคำถามนี้
เพราะคุณชอบแซวก่อนครับผมว่าว่าแบบ เวลาก่อนโกนหนวดเงี้ยมันจะมีแบบเขียวๆชอบแซวอันนี้ทุกคนรู้แน่ๆ
อ๋อ
user อะไร
อ่าโอเค
เออ
ถือว่าผ่านค่ะ
เอ่อใครเหมือนเทวดาหน้าตาเหมือนเทวดา
เอ
เออ
บุตร
เออ
อ อย่างนี้ได้ ลืมก่อนโอเคผ่านค่ะต่อไป
น้องเล็ก PROXIE ครับผมเป็นหนุ่มติสคนเดียวในวง
เออ
อ่าได้ผ่านเก่งมากเก่งมาก
เออ เราเรา play safe แล้วเนี่ยเรา play safe อยู่นะ
ไม่ใช่ต้องเล็ก
อันนี้คือผ่านไปแล้วคนในวงต่อไปจะไม่ได้คนในวงแล้วค่ะ
เฮ้ยไม่ตื่นเต้น
อ๋อจะได้
ใจเย็น
ใจร่มๆ
ใจเย็น
มา
ต่อไปนะคะ จำที่สิบคนค่ะ
partner ที่เล่น เอ็ม วี ชอบไหมเดี๋ยวลองบอกกับ CHOKUN
เอ
เอ
ดูสิ
อ
อ
และฉันจะปล่อยให้โลกมันหมุนพร้อมเข็มนาฬิกา
พระเอกคนนี้เป็นยังไงบ้างคะลองเมาส์หน่อย
เป็นคนน่ารักมากครับแล้วก็แบบ friendly แบบว่า
อ่า
พยายามทำให้บรรยากาศในกองถ่ายผ่อนคลายมากๆครับ
เออ
โอเคค่ะเก่งมาก โอเคค่ะจุงอาเชน
อ่าอ่าซีรีส์วาย จี เอ็ม เอ็ม
เออไม่ทัน
คือ บอกซีรีส์วาย จี เอ็ม เอ็ม ยะมันเยอะมากๆครับผมแบบ
อ่
ใช่
ว่าเขาผลิตมาหลายเรื่องมากๆ
า
อ่า
แต่พอรู้เขาเรียกอะไรคู่ partner ของเขาก็คือจุงดัง
อืม
อ่าโอเคค่ะ
อื ม
เฮ้ยน่าแต่ว่าคู่ partner คือพี่ดัง
เออ
เออ
ไม่ทันละ พันโฟอีค่ะ
ตัวแม่ตัวแรงของ โฟร์ อีฟ อ่านำเสนอท่องเที่ยวประเทศไทยครับ
เออ
Hot too hot, hot, shaking my hips too hot, 'cause I'm hot too hot, hot.
ทำไมถึงเป็นตัวแม่ตัวแรง
พันเนี่ยคือต้องบอกว่าพันเป็นเพื่อนสนิทกุลมากๆครับผมแล้วก็เราเล่นด้วยกันมาแบบ สองสาม ปีละแล้วก็ รู้สึกว่าหลังๆมาพันแบบชอบเหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการท่องเที่ยวประเทศไทย
เออ
อ่
อ่
ครับผมชอบเห็นใน ไอจี
า
ของพัน
า
ว่าแบบแต่งตัวแบบสวยๆแซ่บๆตามสไตล์พันแล้วก็อยู่ที่สถานที่นั้นๆแล้วแบบทำให้น่าไปมาก
อ๋อ
เออ
อ่าโอเคค่ะ อาร์ไอโฟอีค่ะ
ๆน้องรักหนึ่งเดียวในมสวครับผม
เออ ทำไมถึงเป็นหนึ่งเดียว
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย อาอาเนี่ยเป็นคนที่กุลเจอตั้งแต่แรกแบบว่าคุยกันโดยตลอดว่าแบบพี่กุลสอบสัมภาษณ์วันนี้เป็นไงตื่นเต้นไหมอะไรเงี้ยแล้วแบบอยู่ข้างๆกันตลอดเลยครับตั้งแต่วันแรกครับผม
อ่า
อื
โอเคค่ะ
ม
เลิศเลิศเลิศ
หัวไวมากจะโดนทำโทษไหมเนี่ย
เออ
ไม่อยากโดนทำโทษ
โอเคค่ะปักกี้เพอร์เซค่ะ
เฮ้ยเพื่อนรัก ในมสวครับปักกี้เพอร์เซ
เอ้ย
เออ
ไม่ ไม่ทัน
เอ้ย
อ่าคนอีสานในวงแบมครับผม
เออ
เออ
พี่มาวงแบมพี่สาวสุดที่รัก
เก่งมาก โอเค
เออ
You and Me and Me ครับผมคนที่เล่นหนังเรื่อง You and Me and Me เป็นนางเอกครับผมใบปอครับผม
เออ
เออ เราเราได้เคยดูเรื่องนี้ไหม
ดูตลอดครับผมผลงานของเพื่อนรัก
เออ
เออเพื่อนรักเราเยอะสุด
ก็คือที่ผ่านมาคือเพื่อนรักหมดเลย
เพื่อนมาเลย คนที่เล่นหนังกับพี่จามเรื่องเพื่อนไม่สนิทครับผมที่เป็นพระเอกทันโท
เอ
ๆเออ
นี่
อเกือบไม่ทัน
คนนี้ก็เพื่อนรักครับผม
เฮ้ยเพื่อนรักอีกแล้ว
เออเพื่อนรักเหมือนกัน
อ่าพี่เป็นต่อละส่วนผู้ที่คิดออก
เออไม่ทัน
โอเค
ทำไมเราคิดไม่ทันถ้าเราคิดทันเราจะแบบถามว่าอะไร
คุณคิดคำถามให้พี่เป็นต่อไม่ออกว่าจะถามว่าอะไรดี คนที่น่ารักที่สุดใน
เอ
เอ
ลาสวัน อ่าน้องที่เพิ่งเดบิวต์ในวง DICE ไปครับ มีชื่อออ่างและปอปลา
เออ
ได้ปะ ได้ไหมอ่ะได้ไหมอ่ะ
มันได้ไหม
มันคำถามเหมือนมันดูไม่เจาะจงอ่ะ
โอ้ใช่มันแบบมัน
ออ่างและปอปลาในวง
อันนี้ไม่ได้
DICE มีคนเดียว
คืออาโปหุยคะแนนที่น้องกุลทำไปได้ก็คือ
อาโป
สิบเอ็ดคะแนนค่ะจากสิบห้าขาดไปหนึ่งคะแนนไม่อย่างไรก็ไม่ต้องโดนทำโทษแล้วแค่หนึ่งคะแนนเอง
อ๋อ ครับผมฝากดูบทลงโทษด้วยนะครับผมคุณตั้งใจมากจริงๆแต่ก็ยังจะแพ้
เออ
ฝากด้วยนะครับผมบทลงโทษคุณจะตั้งใจให้เต็มที่กับสมบทลงโทษครับ
เออ
อ่าอันนี้เป็นบทลงโทษที่น้องกุลโดนลงโทษนะครับ
และนี่นะครับคือบทลงโทษดีใจมาก
เพราะว่าทีมงานอยากให้น้องกุลทำมาก
ๆโอเคทำได้ครับ
โอเค
บทลงโทษน้อง CHOKUN ไปชมกันเลย
ถ้าเธอตั้งใจจะบอก Don't worry และเธอในหัวใจจะมีอะไรที่เธอคิดว่าดีต้องคุยกันตอนนี้ We just talk about my baby เธอชอบฉันก็แค่บอก Ready are you ready นี่เราฟังตั้งนานแล้ว Let's just talk about you baby ชอบมากไหมไหนลองบอกจะชอบจะจำไว้เพราะใจฉันก็ยังรัก
เพลงนี้เหนื่อยมากเพลงนี้เหนื่อยมากครับผมก็ฝาก CHOKUN PROXIE แล้วก็วง PROXIE ด้วยนะครับตอนนี้กำลังมีโปรเจกต์โซโล่ครับผมกุลปล่อยออกมาแล้วเป็นคนแรกก็คือชื่อเพลงว่าชอบไหมไหนลองบอก Just Talk ครับผมก็ฝากฟังใน streaming ทุกแพลตฟอร์มด้วยแล้วก็ดู เอ็ม วี ด้วยนะครับ
เย
เย้
้